มึงเต้นด้วยมึงเต้นโชว์ก็ได้
HACKER
Yes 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 HACKER
โอเคโบโอเคโบนาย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 
ศรราม
Oh my god
You can เสื่องสุนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ no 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 เซิงเฮ้ยแม่กูไอ้สัส
ไม่แต่งตัวฤาษีวะ
ผีบทยา
มึงเต้นด้วยมึงเต้นโชว์ก็ได้ HACKER yes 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 HACKER
สลัมแม่งกระโดด Yeah you say ซูนี่
เฮ้ยเฮ้ยก็อย่าดิมึงอย่าไปสอนฝรั่งดิน้อง
พีซนัดพี่เหรอ
ใช่แป๊บเดียว
ได้ได้เฮ้ยเยสไอ้เรามาพ่อแม่
มึงตั้งไอ้วอลหมุนตัวหนึ่งรอบ
เขาบอกอัดตัว
อัดตัวไอ้เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I'm sorry I'm sorry เขาบอกว่า
เอ้ยพี่รามก็เป็นคนอเมริกาไม่เหรอพูดอังกฤษได้นี่
โอเค thank you and you thank you teacher sit down please
ไววะไววะนี่มันไวยังไวราม
She get cut off, told her so long, so long.
มันเป็นลิงลมเนาะธรรมดาเจ๊กเจ๊กดิไอ้ลามเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
ยังไม่เป็นครับเพราะไม่ใช่ลิง
เสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่
พี่สอนราม
โอเคโอเคดูโก้
สุนีโนวันยูอุดหนุนกล้วยทอดสุนี
no no อุดหนุน no
ใครทำกล้วยฉาบอร่อย
สุนี
นี่
ตัวเน้นๆเลยผมทำได้ผมทำได้ยังไงก็หัวอยู่แล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วยังไงก็หัวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
ใครอยากอยู่ในกรง
ไม่มีนะไม่มีนะ
และใครอยากกินกล้วยหอม
ไม่มีนะ
ใครอยากเติงซูนี่
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เฮ้ย
เป้งย่าเป้งไทย number one
ใครอยากกินกล้วยหอม
นี่สิ
บักสอนรามบักสอนราม
อุ้ย
Oh no wow very good วันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชรฟีฟายมานำเสนอให้กับน้องๆนะครับให้น้องๆนะครับผมลองสังเกตไปที่เพจพี่นะครับผมตอนนี้มีเพียง14เพจเท่านั้นและให้น้องๆนะครับกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือนะครับผมหลังจากนั้นให้ก๊อป UID ไปได้เลยหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บ 24 Store นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่มุมขวาบนนะครับผมเข้าสู่ระบบทำการล็อกอินด้วย Facebook ง่ายๆนะครับผมล็อกอินได้เลย โอเคครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมกดเข้าไปที่หัวข้อเติมเงินและเลือกเป็นแจ้งโอน True Wallet นะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในหน้าเติมเงินแล้วนะครับผมเราจะเห็นเบอร์ตรงนี้นะครับเราก็สามารถโอนเงินเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมและแจ้งเลขอ้างอิงได้ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมเมื่อเราโอนเงินเสร็จนะครับผมเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้เลยให้น้องๆเอาเลขอ้างอิงนะผมมาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับผมกดเข้ามาที่หน้าหลักนะครับผมและเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับผมจะเจอสุ่มเพชรฟรีไฟเริ่มต้นเพียง10เครดิตนะครับผมกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเอา UID ที่เรา copy มาวางลงไปได้เลยครับแล้วกดเข้าสู่ระบบไปเลยครับผมหลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมมาดูกันว่าวันนี้ดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยโอเคผมหลังจากที่เรากดสุ่มวงล้อไปนะครับผมและวงล้อก็จะหมุนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับ โอเคครับผมตอนนี้ไม่ได้รางวัลนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเรากดสุ่มต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมเครดิตเรายังเหลือ โอเคครับผมสุ่มมาสุ่มมายังไงวันนี้ดวงออกแค่นี้หรือเปล่านะครับผมออกมายังไงครับผมเฮ้ย ได้1,800เพชรโอเคครับผมกดสุ่มต่อเลยโอเคผมแล้วกงล้อหมุนมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับยังไงแตกไปแตกไป โอเคผมแล้วตอนนี้นะครับผมได้เป็น3,697เพชร ผมว่าตอนนี้ระบบมันต้องบั๊กแน่ๆเลยทุกคนต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะมันต้องใช่แน่ๆเลยเว้ยโอเคผมหลังจากเราสุ่มเสร็จนะครับเรากดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเพชรเข้าตัวพี่หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับ1 2 3ปึ๊บโอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเพชรเข้าในตัวพี่ทั้งหมด 6,800 เพชรนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยตบมือครับสำหรับใครที่อยากดูดีเหมือนพี่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเว็บ 24 Store นะครับผมมีให้เลือกเล่นมากมายนะครับสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์นะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผมครบจบในที่เดียวนะครับผมเว็บ 24 Store นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป อ่าฮ่า ลองยิงแบบเปิดเม็ดเดียวไหม
อ้วกแล้วตอนเนี้ย
เออ
มึงจะเปิดอะไรก็เปิดแล้วอ้วกแล้ว
แม่ อ้วกเลยนะมันนะ ลูกซองกูบอกให้ลูกซอง
เฮ้ย
มึงลองอ่อนให้เขาอีกสักวินดิ
โอ้โห
เฮ้ย ทำดีทำดีทำดีเนียนอยู่เนียนอยู่ได้อยู่
ทำไมกูขนาดกูเล่นมั่วๆกูยังจริงจังเลยวะ
เขาปิงมึงก็เห็นเขาปิงไง
เออพี่สอนละ
สวยสวยน้องสวย
ฮะ
Very good my friend
Good job man motherfucker หัว headshot motherfucker motherfucking shit Oh my god Good job good job no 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 อัดหัวอัด head อัด head motherfucker อัด head Yeah good job man มาเปิดอันติ
ไอ้ตอนนั้นมึงลืมซื้อบังเกอร์หรือเปล่า
เออไม่ต้องมีหรอก ลืมซื้อ ลืมซื้อ เราก็ไปวัดกัน66ไงก็ชิวๆเฮ้ยเฮีย บางทีก็เกินไป
พี่ราม
ว่า
พี่เลิกแข่งทุกเกมเพื่อมารันวงการ Free Fire เลย
เอ้า
เขาบอกมา
ไอ้ก็รู้นี่
เพราะว่าผมเห็นผู้ใหญ่แถวบ้านผมเขาบอกกันหมดเลย
อุ้ยเชี่ย
เป็นไง
Oh my god you got my friend
ถ้า render อยู่เนี่ย3%หนึ่ง
เออเดี๋ยวสร้างให้
พี่แบบพี่บิ๊ก
ฮะพี่กายยังไม่ปิดคอมเหรอ
เอาก็คลิป EXP กับในคอมเนี่ย
โทรศัพท์ไง
อ๋อได้
พี่ภาคสด
ผมจะให้สอนรามจบ
ใช่ภาคสด ตายพอดีนัดละ30
พี่รามยาท้อเยอะ
กูไม่ได้ทำร้ายเขา เขาอะทำร้ายพี่ ตอนเนี้ยเขากำลังทำร้ายกูอยู่ โอ้ my god
ไอ้สอนราม
yeah ฮะตอนนี้เขาต้องวินที่แพ้แล้วนะ เฮ้ยเฮีย
สักวินพี่
โอ้ยสักวิน ดีอ่ะเจริญเจริญ เกมนี้ถ้าเขาวิ่งมาแบบตรงๆอ่ะไม่ต้องอ้อมเลยอะแบบวิ่งไปไม่ทันตั้งตัวกูตาย
สอนรามมึงอ่อนให้เขาสักวินดิ
ไม่ต้องเล่นละอันนั้นอ่ะ มันจะไม่ได้เล่นแล้วนะ โอ้กูไม่มีวิ่งไวด้วย วิ่งช้าเลยโอ้ motherfucker you know my friend you know motherfucker เขาน่าจะรู้แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เขาไหวเฮียเขามาว่ะ
เฮ้ย
เอาสุดยอด
Yeah yeah good job
นอนกอดด้วยจูบกันด้วย โอ้โห
Nope
ไอ้รามชอบเล่นเหลืองไอ้เหี้ยแต่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับเน่ๆน้องๆหนูๆใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คือพี่ไอ้ศรรามมันตึงไปทั่วทุกสารทิศอยู่แล้ว ขนาดบราซิลเขายังมากล้ามาท้าพี่อ่ะก็งงเหมือนกันนะครับ ว่ากูตึงอะไรก็เด็กๆน้องๆหนูๆดูเอาละกัน เขาไม่พูดเยอะดีกว่าเจ็บคอก็นะครับ ฝากไปถึงพวกเด็กๆที่มันบอกกูกากงูอย่างงี้นะ ต่างประเทศเขายังบินมาเพื่อที่จะมาหนึ่งหนึ่งกับกู กูคงไม่ต้องพูดแล้วล่ะ แค่นี้แหละ